ปีหน้า ปีหกเจ็ด สีดำเป็นสีทรงพลังที่สุด คุณไม่ต้องไปดูเลยว่าคุณเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์คุณต้องใช้สีอะไรใช้รถอะไรใช้เสื้อผ้าอะไรคุณเชื่อไหมสีดำจะเป็นสีทรงพลังที่สุดในปีหกเจ็ด สีดำบางคนมองเป็นสีไม่มงคล เพราะสีดำต้องใส่ไปงานศพ ทุกคนคะด้วยความที่มันไม่คือที่เราจะใส่ชุดสีแดงไปงานศพ เราจึงต้องไว้อาลัยโดยการใช้สีดำ แต่ไม่ใช่สีดำจะเป็นสีที่น่ากลัว สีดำคือสีทรงพลังคนที่เป็นระดับบิ๊กระดับบอสระดับ ใหญ่ๆโตๆคนใหญ่คนโตคุณสังเกตเองเวลาเขาใส่สูทจริงๆเขาใส่สีดำค่ะเขาจะไม่ใส่สีปนเปื้อนสีอื่นเลย ถ้าเขาจะมีปนเปื้อนเขาจะปนเปื้อนด้วยสีขาวนิดนึงหรือสีเทาให้คุณไปสังเกต เพราะมันเป็นสีของจักรวาลสีทรงพลังสีอะไรก็เอาไม่อยู่ ใครที่รู้ก่อนให้คุณไปสังเกตเขาจะใช้สีดำนะคะอันจริงๆแล้วก็คือ สีดำจะเริ่มเข้าตั้งแต่เดือน ตุลา คุณจะเห็นอะไรที่แบบ เห็นไหมครูเคยบอกแล้วนะว่ามันจะมีอันนู้นนี่คุณดูสิเด็กอายุสิบสี่น่าจะไม่มีใครไม่รู้ข่าวนี้เนาะ คุณดูนะคะ มันจะเกิดอะไรต่อมีอะไรทั้งดีทั้งร้ายถ้าดีดีพุ่งทะยานถ้าร้ายก็ร้ายแบบนี้เลย นะคะตั้งแต่ตุลาค่ะทุกคนเพราะฉะนั้น สีดำเป็นสีจักรวาลสีแคล้วคลาดนะคะสีดำนะคะสีดำปีหน้านะปีหน้านะแต่ก็เริ่มตุลาใครใครที่ไหวตัวไหวซองเขาเรียกไหวซองก็จะเริ่มตั้งแต่ตุลา